สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้องสาวสอนพาเลาะสิพามาซื้อปลาแดกเด้อปลาแดกปลาร้าเจ้านี่แซ่บแซ่บปลาแดกปลาขี้เดือดเบิ่งนำแม่เลาก่อน
มามาซื้อมาซื้อมาซื้อปลากระเดิดนะจ้าปลากระดีนะค่ะเด้อ
อันนี้โลละจักบาทแม่
โลละหกสิบบาทขายดีดี
เอาโลหนึ่งเอาให้หนูโลหนึ่งแต่ว่าอย่า
อันนี้โลละสี่สิบ
อย่าเอาน้ำหลายเด้อ
จ้า
อย่าเอาน้ำหลาย
จ้า
สาวสอนพาเลาะซื้อไอ้ปลาแดกปลาขี้เดือดไปไว้ถ้าตำแจ่วก่อนจ้าพี่น้องแม่ขายมาแต่หึงแม่
โอ้ยจะหลายปีแล้วโดนแล้วสามสิบกว่าปีแล้ว
ขายแต่พร้อมตลาดพู้นติ
จ้า
ป๊าดเจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อจ้าพี่น้องขายตั้งแต่ตั้งตลาดนัดเช้าของไอ้ทีมงานป๋าฉลองชัยกับเสี่ยหมื่นมิวสิกใหม่ใหม่พู้นเดะแม่เลาขายนี่ไอ้เจ้าดึกดำบรรพ์เจ้าเจ้าแรกก่อนหมู่แม่นบ่แม่ที่เขามาขายในปลาแดกนี่เบิ่งพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อจ้าว่าจักขายดีบ่ดีจักแซ่บบ่แซ่บเห็นบ่นั่นโลหนึ่งหกสิบบาทจ้าหนึ่งกิโลหกสิบบาทหมดแล้วคันมาสวยกว่านี้บ่ทันหรือว่าผู้ใดอยากได้เป็นแบบที่ที่สับแล้วก็มีเด้อจ้าพี่น้องเอาไปบอง
จ้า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  แดก
เป็นแบบสับแล้วก็มีเอานี่นำอันหนึ่งแม่เอาพริกผงนำอันหนึ่งไปไว้ถ้าเฮ็ดแจ่วบักม่วงกินอืมโอ้ยแม่แถมฮอดข้าวคั่วให้สาวสอนพาเลาะขอบคุณหลายๆเด้อแม่มื้อนี้ขายดีๆเด้อ
จ้านออันนั้น จ้าจ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ไปตำแจ่วบักพริกดิบแซ่บๆขายดีๆเด้อแม่มื้อนี้
จ้า จ้าจ้าจ้า
มีหยังซั่นแม่หน่อไม้หยังจักบาทน่ะหน่อไม้
ไก่บ้าน อันนี้หน่อโจด
จักบาทน่ะ
ยี่สิบบาทจ้า
เอาเอาเลยซื้อหน่อโจดก่อนจ้าพี่น้องไว้ถ้าไปกินกับบองปลาแดกเนาะซื้อซอยแม่แล้วกัน
แซ่บๆก็ก็คือดี
เป็นตะไคร้ก็มีเดะอันนี้บักเขือคืนไปมื้อนี้สาวสอนพาพี่น้องเราอยู่กับบรรยากาศตลาดนัดเช้าไอ้อำเภอภูเวียงเด้อจ้าพี่น้องจังหวัดขอนแก่นเนาะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบสองแล้วจ้าเป็นเช้าวันที่สิบสองเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบรรยากาศฝนตกแล้วไหมจ้าพี่น้องมื้อเช้าฝนตกแล้วไหมเป็นไอ้เปียกๆ
ใครเกาหลัง กาแฟอยู่ข้างข้างที่บ้าน
พ่อค้านั่งนั่งทะเลาะลูกค้ามาซื้อของอิหยังนี่น้อ
ขนมอร่อยอร่อยค่ะ
อ๋อส้ม
จ้าสมอร่อยอร่อยนะจ้า
ส้มปลา
อร่อยมาก
ส้มปลา
เดี๋ยวก่อนเลิกทำร้านให้ได้
<laughs> ส้มปลา
ใครมีโทรศัพท์มือถือแล้วนะมารับแบรนด์เครื่องละสามขวด
มังคุดมังคุดเหลือโลละยี่สิบบาทแล้วเด้อจ้า
อันนี้ถ้าแม่ใหญ่ปวดเข่ามานี่เขาทาฟรี
มังคุดโลละยี่สิบบาทแล้วนี่กบดักแด้ทางนี้ก็เป็นดักแด้อันนี้ก็เป็นกบ
จ้า
หมูกบ
แม่จะเอาแบรนด์หรือจะเอาน้ำ
กบแพร่ให้แล้วเด้อจ้าพี่น้องเอาไปออมเนาะ
เลย
กบเพิ่นแพร่ออกให้แล้ว
มีโทรศัพท์มือถือเขาแจกฟรีนะ เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยแจกฟรี ถ้าปวดเข่าทาตรงนี้ ทาซื่อๆทาแล้วเดี๋ยวมีแหง ไม่เสียตังค์เด้อ ทาแล้วมันคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อในกระดูกนะ
ผัก
เข่ามันเคล็ดเอ็นมันจม
ผักกะหล่ำ บักแฟงบักฟักมีหมดจ้าพี่น้องบักฮุง
ของดีภาคใต้แม่ครับวันนี้มีโอกาสมาเจอกันเราโชคดีแม่ดูหัวยา
บักเขือถุงจะบาทเอ่ย
นี่เราก็เรียกพญาคชสาร
บักเขือ บักเขือน่ะ
เขาเรียกว่าน
ยี่สิบบาทบ่
ที่เรามาทำน้ำมันนี่แหละ
สาวสอนพาเราซื้อมะเขือกันจ้าพี่น้อง
ตึงๆน่าดีมาก
มะเขือ
แบรนด์แจกฟรีห้ามแบตหมดเด้อ
เอาให้จักถุงเนี่ย มีบักเขือบักพริกแล้วก็ไอ้
โทรศัพท์ให้แบตชาร์จไว้เด้อ มาเด้อ
หมักไอ้กระดิ่งเด้อจ้าพี่น้องบักง้องิ้วพุ่นบักฮุงเอื้อยเราเอาออกมาใหม่ๆเพิ่นสิขายพวกบักเขือเขือบักเขือเขือก็ถุงจักบาทเอื้อย
เชิญเลยจ้ะ ถ้าปวดหลังปวดเอวมาด้านนี้นะครับ ทากันก่อน
เขือเขือก็ยี่สิบแม่นบ่
สุขภาพ
สาวสอนพาเราซื้อบักเขือก็จ้าพี่น้องไว้ถ้าเอาไปกินกับอัน
อ่า เอาให้เรากิน
กับแจ่วกับป่นเนาะนี่ นี่ ผักไอ้บ้านๆเขาเจ้ามาขาย บ้านๆเฮาแม่นบ่เฮาปลูกเองแม่นบ่เอื้อยรึจั่งใด
ปวดก็เย็น ดีแต่แม่ลองทาก่อน
เฮาปลูกเองรึเฮารับมาขาย
มันเย็นแล้วมันไม่แสบร้อน
รับรับเพิ่นมาจ้าพี่น้องเอื้อยเลารับเพิ่นมาเนาะ
ดีกระดูกหักเส้นมือชานิ้วล็อก
ได้หลายแนวแล้ว
แม่ทาแล้วเดี๋ยวแม่เดินเล่นเดี๋ยวแม่ดูมันออกเร็วมากเลยครับ
ไป
บางคนนะกำมานิ้วล็อกอย่างเงี้ย บางคนไหลยกไม่ขึ้น
คนหุ่มซื้อหยัง หยังน้อทางนั้นเนาะ
เนี่ยปวดเข่าต้องทาเอวด้วยนะมันถึงจะหายนะแม่ จริงนะพ่อเดี๋ยวพ่อลองเถอะพ่อทายังไม่ต้องซื้อผมพ่อไปเดินเล่นก่อน
มื้อนี้เป็นบ่บ่มีคนปานใดจ้าพี่น้องตลาดนัดเช้า
แล้วพ่อดูว่าสิบนาทีมันเซาลงไหม
ภูเวียงเรานี่เป็นบ่มีคนปานใด
เนี่ยแม่ค้ากลุ่มเนี่ยหมดเลยนะซื้อหมดเลย
ลูกชิ้น
คนละสองขวดสามขวด มันมีแหง
บรรยากาศ คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้อง
มีกำลัง ถึงได้บอก ใครไม่มีโทรศัพท์มือถือเอาบัตรประชาชนไปยื่นก็ได้นะครับหนึ่งขวด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่คลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่ง แต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับทุกกำลังใจเนาะ
หกสิบปีขึ้นไปนะครับ แต่ตัวนี้เขาเรียกว่านคชสารจ้ะไมเกรนปวดหลัง